จะบอกว่า ร้านผักมอไตไนเนี่ย ยี่สิบบาททุกท่านมะเขือเทศเนี่ย ตะกี้พ่อมาโทรมาบอกว่าให้ซื้อบูลด็อกซอสด้วย เมื่อแม่กลับมาจากตลาดพ่อก็กำลังล้างส้วม โอ้ย มีเรื่องเล่า คือตอนที่ซื้อของที่บิ๊กโยซันเสร็จใช่ไหม ก็มีฝรั่งคนนึงเป็นแบบฝรั่งผิวดำอะนะ คนดำนะเขาจะชอบใส่เลนส์เส้นใหญ่ๆเขาก็ทักทายแม่บักเรียวบอก ฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ย
แม่บอยมา
สวัสดีค่ะแม่บักเรียวมาแล้ว สวัสดีวันหยุดค่ะ
神奈川県は市内ろくか所に救急車を出して対応していますが、
วันนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ไปไหน อยู่กันกิ้งไปกิ้งมาอากาศก็ร้อนร้อนค่ะ
復旧にめどは立っていないという
เพราะว่า คือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนใช่ไหม
東京目黒区のマンションの一室に侵入し、
เริ่มจะเข้าหน้าร้อนเต็มตัวอากาศร้อนอบอ้าวมากๆเลยค่ะ
寝ていた女性にわいせつな行為をしたとして
ก็ไม่อยากออกไปข้างนอกนะคะเราก็เลยนอนกิ้งไปกิ้งมาตากพัดลมค่ะ
さんじゅうろくさいの男が警視庁に逮捕されました。
แอร์ก็เสียค่ะ พ่อมาร์คเขาก็ปั่นจักรยานนะคะ
捜査関係者によりますと、逮捕されたのは緑川博之容疑者です。
ออกไปซื้อแอร์แล้วค่ะแล้วก็ได้แอร์มาแล้วด้วยแต่ว่าเขาจะมาให้
先月下旬、
เขาจะมาติดตั้งวันไหนไม่รู้นะคะวันนี้นะคะเราก็
東京目黒区にあるマンションの一室に侵入し、
มาทำข้าวเที่ยงกันค่ะ
寝ていた女性の体を触るなど、
จะทำยากิอุด้งค่ะ
わいせつな行為をした疑いが持たれています。
อุด้งนะคะปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหนาวใช่ไหมเขาก็จะกินแบบน้ำซุปใช่ไหมคะ
緑川容疑者は。
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าร้อนเขาก็จะเปลี่ยนมากินแบบ เหมือนคล้ายๆกับโซบะกินกับน้ำซุยุอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่า วันนี้นะคะแม่เดียวจะทำเป็นยากิอุด้งค่ะ เพราะว่าเดียวจังชอบค่ะ นอกจากอุด้งแล้วก็เนี่ยพ่อมาเขาก็แวะที่ยาโอยะนะคะ มอตไตไนก็คือร้านผัก ร้านผักมอตไตไนนะคะ ก็ซื้อข้าวโพดมาด้วยปอกเปลือกแล้ว ตอนนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ คือถูกมากๆเลยค่ะทุกท่าน สามฝักร้อยห้าสิบเยน แต่มันเป็นอะไรที่แบบขี้เหร่ขี้เหร่นะ คือที่ร้านเขาก็บอกนะว่ามันไม่ค่อยสวยนะอะไรเงี้ย เขาก็เลยเอามาขายราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม คือช่วงหน้าร้อนนะที่ญี่ปุ่นน่ะ ก็คือข้าวโพดจะออกใช่ไหม แล้วบ้านเราชอบข้าวโพดมาก นอกจากจะต้องมีหมูแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มีผัก มีเห็ด มีกะหล่ำ แล้วก็มีพีม่าแต่ว่านี่วันนี้นะคะ เป็นพีม่าแดงค่ะ พีม่าเขียวละหมด ผักก็จะมีแค่นี้นะคะ เรียบร้อยยากิอุด้ง เรียบร้อยยากิอุด้งเหมือนจะเผ็ดนะ เพราะว่าเราใช้พริกหยวกแดงแต่ไม่เผ็ดค่ะ 美味しいおばあちゃん。 <laughs> よかった。やらしいよなちゃんがね。あなたもよろしく。おばあちゃんいいな。
甘いね。
うまい？
甘い。
うん、よかった。よかったよ。ป้ามาบอกว่าข้าวโพดหวานมาก
昨日より全然甘い。
本当หวานกว่าเมื่อวาน เนี่ย สวยด้วย สามฝักร้อยห้าสิบเยนก็ตกฝักละ ฝักละสิบบาทแล้วนะ ฝักละสิบห้าบาทนะตีไป ฝักละสิบห้าบาทแต่มันเป็นข้าวโพดญี่ปุ่นนะทุกท่านมันก็จะหวาน อ๋อสวยสวยหน้าร้อนน่ะ ใครชอบกินข้าวโพดก็ต้องรีบกินเพราะว่า เหมือนกับผลไม้หลายๆอย่างอ่ะ มันก็ต้องกินตามฤดูกาล ถ้ากินข้าวโพดต้องกินหน้าร้อนถึงจะอร่อย <laughs> นาโตริอ้า
ストック、新しい服。
すごい。すごい。
結構いっぱいあるね。
อืม อันนี้คือของที่ได้มาจากการของสมนาคุณจากการซื้อหุ้นของบริษัทนัตโตริ
うん、ナトリは、ほら、イカとか。これ、俺好き。
อ่าこれ
ビーフジャーキー。
อันนี้มามาสกิบิบจาระกี แม่ก็ไปเข้ายิมมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมาแวะซื้อของที่บิ๊กโยซันหน่อย แตงโม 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 ซีกหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบแปดเยน คือซีกนี้คือไม่ใช่หนึ่งในสี่นะ ซีกนี้น่าจะเป็นหนึ่งในหก หนึ่งในหกก็ร้อยร้อยยี่สิบบาทเนาะ ถ้าเป็นลูกใหญ่ก็หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบก็ประมาณอยู่ที่ลูกละสี่ร้อยบาท ลูกไม่ใหญ่มาก ลูกกำลังดี มะเขือเทศช่วงนี้ถูกอะนะ ถูกมาก จากเดิมนะแพงๆนะ เก้าสิบแปด เยน นี่ สี่สิบแปด เยน คือมันลดลงมาเห็นไหมเนี่ย เก้าสิบแปด เยน อันนั้น สี่สิบแปด เยน ถือว่าถูกแบบถูกมาก นึกถึงตอนที่มันแบบแพงๆอ่ะ เอาพีมาไปฝากพ่อมาร์กหน่อย ร้อยเก้าสิบแปด เยน ถุงใหญ่ๆ แต่มันก็จะแข็งๆนะ ดูทรง ดูทรงลูกมันก็จะแก่ๆ หาลูกอ่อนๆ ลูกนี้อ่อน เอาถุงนี้ มันฝรั่งตะกี้เราซื้อที่ร้านมอตไต้ไนนะ ร้อยเยน อันนี้สองร้อย ก็ไม่แพงนะ สองร้อยห้าสิบแปด เยน มันฝรั่งสองกิโลนะ อย่างสวยเลยเนี่ย ซื้อไปทำโปเตจิ เฟรนช์ฟรายนะ สองกิโลสี่ร้อยห้าสิบเยน อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบบาท ไม่ถึงร้อยอ่ะ ตะกี้ไปมอตไต้ไนใช่ไหม เราจะไปซื้อข้าวโพด เพราะว่ามันแบบสามฝักร้อยห้าสิบ แต่ที่เนี่ยสามฝักห้าร้อยแปดสิบ แต่มันหมดแล้ว แต่ว่าอันนี้มัน มัน มัน มันแพงนะ แต่ว่ามันน่าจะอร่อย คือแบบกินสดๆได้เลยอะ ข้าวโพดอันเนี้ย เห็นเขาบอกว่ากินแบบนาม้าวกินได้ ฝักหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเยน เรากินของถูกก็พอ อันนี้เอาไว้อยากกินค่อยกิน ตอนนี้คือพอมีกินอยู่ เนื้อหมูหกร้อยกรัม หมูหมดพอดีเก้าร้อยอ่ะ หกร้อยกรัมบวกอีกหนึ่งร้อยกรัมนะ เก้าร้อยแปดสิบ เราจะซื้อเพราะว่าหมูหมด หมูเราหมดพอดี อ๋อเจ็ดร้อยกรัมมาถือว่าถูก อยากกินลาบหมูก็มีแต่หมูแพ็คใหญ่นะ แพ็คเล็กก็ดูไม่น่ากินเลย แพ็คเล็กมันดูแบบมีแต่มันนะมันขาวๆอ่ะ แพ็คใหญ่มันก็จะแบบแดงๆหน่อย แต่เขาบอกว่ากินเนื้อแดงไม่ค่อยดีใช่ไหม <laughs> ต้องกินเนื้อติดมัน กินเนื้อแดง อยากกินลาบหมู ซื้อไปใส่ช่องฟรีซไว้สักแพ็คหนึ่ง แต่ว่าเนื้อหมูสไลด์นี่คืออยากจะได้สักสองแพ็คจังเลยอ่ะ มันลดอ่ะ ซื้อไปใส่ฟรีซไว้ วันนี้ไก่ สี่สิบเก้าเยนเอาไว้ไปทอดดีไหม สี่สิบเก้าเยนอะ ปีกห้าสิบเก้าเราซื้อไปแล้วเมื่อวาน เอาไปไว้ทอดให้บักเลียวกิน ช่วงที่มันถูกเราก็ซื้อไว้ ใส่ฟรีซไว้ แซลมอนสำหรับย่าง หกชิ้นฟรีหนึ่งชิ้น หกบวกหนึ่ง ปกติมันจะหกชิ้นใช่ไหม อันนี้มันเจ็ดชิ้น เราก็ว่าจะซื้อไปไว้ย่างให้คุณย่ากิน เนี่ยแม่เราชอบซื้อส่วนท้องเนี่ย เนี่ยที่มันหัวใช่ไหม แล้วมันก็ติดกับท้องเนี่ย ตรงนี้มันจะมันแล้วมันจะแบบอร่อย ตะกี้พ่อมาร์คโทรมาบอกว่าให้ซื้อบูลด็อกซอสด้วย เนี่ยคือบูลด็อกซอสที่คือแม่เลียวอ่ะ มันคือมันยี่ห้อบูลด็อกไง แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือซอส ซอสที่กินกับโอโกโนมิยากิก็ได้ คัตสึก็ได้ หรืออะไรก็ได้ มันเป็นแบบสารพัดประโยชน์อะ ทำเองก็ได้แต่ว่าไม่ทำเพราะว่าทำไม่อร่อย มันก็จะมีสองอย่างนะคะ ดูดีๆ ถ้าเป็นแบบซอสสึอย่างเงี้ย มันจะเขียนว่าซอสสึใช่ไหม กับอันนี้มันจะเป็นนี่ทงคัตสึ อันนี้ก็กินกับทงคัตสึ แต่ว่าอันนี้มันสารพัดกินได้ทั้งหมดเลย แม่ซื้อไปสองขวด ยี่ห้อบูลด็อกนะร้านบ้านเราชอบยี่ห้อบูลด็อก แค่นี้ละมังวันนี้กลับบ้านได้ เมื่อแม่กลับมาจากตลาด <laughs> เมื่อแม่กลับมาจากตลาดพ่อก็กำลังล้างส้วม <laughs> กำลังล้างส้วมอยู่ เพราะว่าต้องล้างบ่อยมากทุกท่าน เพราะว่าคุณย่า คือจะราดทุกวัน คุณย่าจะปัสสาวะราดทุกวัน คือแบบกิริกิริกิริอันอันอันไม่อยู่ พอมาถึงชาคือไม่ลงไม่ลงโถอะลงพื้น พ่อก็เลยต้องทำความสะอาดเกือบทุกวันเลย เราไปเก็บของเราเข้าตู้เย็นก่อน จะบอกว่าร้านผักมอไตไนเนี่ย ยี่สิบบาททุกท่านมะเขือเทศเนี่ย ยี่สิบบาท อันนี้ก็ยี่สิบบาท เนี่ยยี่สิบบาท เมื่อไอเขาเรียกว่าอะไรนะ มันฝรั่ง ยี่สิบบาท นี่ก็ยี่สิบบาท สกุยยาซุย วันนี้บักเรียวอยากกินราเมง แม่ก็จะทำราเมงให้กินเป็นอาหารเย็น มีเรื่องเล่า คือตอนที่ซื้อของที่บิ๊กโยซันเสร็จใช่ไหม เราก็กำลังจะเก็บของใส่กระเป๋า ในกระเป๋าเราเนี่ย เอ้ย เนี่ย กำลังเก็บของใส่ถุง ก็มีฝรั่งคนนึงเป็นแบบฝรั่งผิวดำอะนะ น่าจะเป็นแบบครูสอนภาษาอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ถ้าเราไม่ผิดนะ เขาใส่เลนแบบว่าคนดำนะเขาจะชอบใส่เลนเส้นใหญ่ๆ เขาก็ทักทายแม่บักเรียวบอก ฮัลโหล อะไรอย่างเงี้ย แม่บักเรียวก็เลยคุยกับเขา คุยกันไปคุยกันมา ทีนี้เขาบอกเออภาษาอังกฤษยูดีนะอะไรอย่างเงี้ย แม่บักเรียวก็เลยบอกว่า อ๋อฉันไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะ เขาบอกอ้าวไม่ใช่คนญี่ปุ่นเหรอทำไมแบบหน้าเธอแบบเหมือนคนญี่ปุ่นเลยอะไรอย่างเงี้ย ดูไม่ออกเลยอะไรอย่างเงี้ย ฉันเป็นคนไทย คือทุกท่านเวลาที่แม่บักเรียวอ่ะได้พูดกับต่างชาติและได้พูดคำว่า I am Thai อ่ะมันรู้สึก มันรู้สึกดีอ่ะ <laughs> มันรู้สึก มันรู้สึกยังไงไม่รู้ มันรู้สึกมีความสุขลึกๆอะว่า I am Thai I am Thai I'm from Thailand แม่บักเรียวก็บอกเขาอย่างเงี้ยบอกอ้าวเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนแบบคนไทยเลยเหมือนแบบคนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในความรู้สึกเราอะเรารู้สึกเรารู้สึกพาวในความในความเป็นไทยของเราอะทุกครั้งที่พูดคำว่า I am Thai กับฝรั่งหรือว่าต่างชาตินะเราจะรู้สึก รู้สึกดี แค่เล่าให้ฟัง <laughs> ก็นี่เราได้ของมาเยอะเลย เนี่ย ปลาแซลมอนเนี่ยเจ็ดชิ้น เจ็ดชิ้นสองร้อยบาท แซลมอนย่าง เจ็ดชิ้นสองร้อยบาท ถูกไปไหน อันนี้หมู หมูนี่ก็สองร้อยบาท อันนี้เจ็ดขีดนะ หมูสไลด์สองร้อยบาท อันนี้ก็สองร้อยบาท เจ็ดขีด ไก่ ไก่ที่เป็นแบบเขาเรียกว่าปีกบนใช่ไหม ไก่ปีกบนราคาอยู่ที่สี่สิบเก้า ขีดละสี่สิบเก้าเยน ขีดละสิบกว่าบาท ขีดละ ขีดละสิบสอง สิบสามบาทอะเนาะ อันนี้ซื้อมาเยอะก็จะเก็บเข้าช่องฟรีซไว้เพราะว่าเรากินไม่หมดแน่ๆ แล้วก็นี่ที่พ่อม้าเขาให้มา ให้ซื้อมา มันกำลังลดราคา Blue Dog Sauce นะซอสสึกินได้กับทุกอย่าง ทุกอย่างนี่หมายถึงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะโอโกโนมิยากิ ทาโกยากิ คัตสึ เอบิฟรายอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถกินกับซอสนี้ได้เลย เดี๋ยวแม่เรียวขอเก็บของเข้าช่องฟรีซก่อนนะคะ แล้วก็มาทำราเมงให้บักเรียวกินกันค่ะ
わあ、あれはこれの
เรียบร้อย ให้これパパよ。はい、これババよ。これアンドリオマ。はい、スープ同じよ。
これにパックなの？なんかいっぱいあるね。
ツーパック、うん。
結構あるね。
うん。
いただきマッスル。
ただちゃい。
いってらっしゃい。
どうぞ。
なんでさ、うどん、あのさ、ラーメンなのにブロッコリーなの？なん
辛いで、唐辛子が入ってんじゃないの。
混ぜた？混ぜた？
担々スープだって。担々麺。
思ってた味と違う。
辛い。辛くない？
これ、あ、本当にさ、豚骨？
辛い。豚骨じゃないよ。
何？
担々スープ、担々麺。うまいこれ。
でももう辛いの？辛くない？お肉何味ないよ。
あ、うまい残って。
なんか変な味がする。
ข้าวเย็นเสร็จนะคะ แต่ว่าภารกิจแม่บ้านยังไม่เสร็จค่ะ ยังมีเก็บมีล้างอีกนะคะ แม่เกลียวเองก็ยังไม่อาบน้ำค่ะ ตั้งแต่หน้าร้อนมานะคะ จะอาบน้ำก่อนทำกับข้าวไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่า แอร์ที่บ้านก็เสียด้วยค่ะ ทำกับข้าวไปนะคะ อยู่หน้าเตานะคะ ร้อนมากๆเลยค่ะ จะต้องทำกับข้าวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เก็บล้างเสร็จเรียบร้อยถึงไปอาบน้ำได้ค่ะ โอเคค่ะ ยังไงนะคะ วันนี้แม่เรียวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ วันนี้ครอบครัวโดขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวโดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ รักนะคะ จังได้สเกีย
何これ。
私も
お前が食べたいって言ったからやってんだからな、今日。
パイナちゃんが大好きです。
อาริกาโต
全然関係ない。